สวัสดีค่ะทุกๆคนเจอกับคุณ pink Japan อีกแล้วนะคะ วันนี้คุณ pink Japan ก็มาทำ ตำ แครอทใส่ มะละกอนิดนึงค่ะมีอะไรบ้างนะคะเดี๋ยวคุณพิงค์จะ พาดูนะคะว่าคุณพิงค์ทำอะไรมั่ง วันนี้ เผ็ดตายไม่เอาเรื่องจริงค่ะวันนี้คุณพิงค์ทำเผ็ดจริงๆเผ็ดจริงๆค่ะเผ็ดกว่าทุกครั้งปกติก็จะใส่พริกร้อยเม็ดก็เหมือนเดิมนะคะก็พริกหน้าบ้านแล้วก็ อ่าสามช้อนตัวนี้วันนี้ใส่พริกป่นหยาบของคุณอ้อยปทุมราชนะคะ พูดแล้วน้ำลายสอสี่ช้อนโต๊ะค่ะแบบ แบบสุดยอดความเผ็ดเลยค่ะก็จะมี กุ้งแช่น้ำปลาไว้แล้วก็กุ้งสะดุ้งแล้วก็จะมีหนวด ปลาหมึกนะคะแล้วก็จะมี หอยค่ะหอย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 น้องหอยน้องหอยอยู่น้อย นี่ค่ะ แล้วก็จะมีปลา ปลาแดง ปลาแดงย่างนะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะไส้ปลาแล้วก็จะมี special วันนี้จะมี special ก็คือ อืม ปลา ฮาโมะจะมี ที่เกียวโตที่เดียวที่กินกันนะคะทุกที่เขาก็จะมันก็มีหมดทุกที่ในในประเทศญี่ปุ่นแต่ส่วนมากคนที่จะทานจะกินก็จะเป็นที่เกียวโตค่ะผักวันนี้เรามีไม่ค่อยเยอะค่ะก็จะมีผักสลัด แล้วก็โตเมียว สะระแหน่ แล้วก็ต้นหอมนะคะ มากินกันค่ะมาค่ะมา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 บอกมากินกันเลยค่ะ อ้าวซาวเลยขนมจีนญี่ปุ่นวันนี้คุณพิงต้มเยอะมากเลย โอ้ยมาเด้อค่ะเด้ออ่ะซาวเสร็จกันก่อน มากินกันแล้วที่นี่ วันนี้เผ็ดเผ็ดเผ็ดกว่าทุกวัน เพราะชิมแล้วมา อืม เผ็ดอีหลี กินกับหอยแมงภู่ค่ะไม่ใช่หอยแมงภู่ค่ะ หอยอะไรลืมชื่อแล้วบ้านเรา มาค่ะมาต่อค่ะ อืม ปลาฮาหมกเอามาลวก มาลวกแล้วก็ ใส่ซีอิ๊วขาวแล้วก็ราดด้วยกระเทียมเจียวค่ะ แซ่บขนาด เผ็ดขนาดทุกๆคน ปกติก็ว่าเผ็ดแล้วมื้อนี้ใส่เผ็ดแห้งอีหลี อื ไส้ปลาค่ะ สะระแหน่ พูดมาแล้วเศร้า ตัวเมียค่ะ อืม แซ่บขนาด เดือนนี้เดือนสิบสองแล้วนะคะ เข้าหน้าหนาวเป็นทางการเป็นเรื่องเป็นราวแล้วค่ะเขาใส่เสื้อผ้าแบบ ตัวใหญ่ๆยิ่งคนตัวใหญ่แล้ว โอ้ เผ็ดค่ะถ้าคุณพิงเผ็ดเนี่ยทุกคนคง เผ็ดแห้งอีหลีบุตร มา อืม อืมอืม อืม แซ่บแซ่บแซ่บ สะใจมากเลยค่ะ สายเผ็ดสะใจสายเผ็ดมาก เผ็ดอีหลีมาเลย จะเล่าอะไรให้ฟังนะคะทุกๆคน เซอร์แน่ วันนี้ได้ยินแล้วเศร้าเลยอะ ที่บอกว่าเศร้าใจ คุณพิงไปเจอดงสะระแหน่มา ทำ อี พี นะก็จำไม่ได้นะคะที่ลี่จังพาลี่จังไปซัมโปะแล้วก็ไปเจอดงสะระแหน่ แล้วเขา ทาง น้อง คุณคุณนี้มาแจ้ง เขาบอกว่ามีคนมาบอกว่า ไม่ให้เก็บผักสะระแหน่ บริเวณนั้น ก็เหมือนประเทศญี่ปุ่นเนี่ยก็คือจะเป็นกฎหมาย คือ ดอกไม้ต้นไม้อะไรอย่างเงี้ย คือไม่ห้ามเด็ดห้ามอะไรให้มันเป็นอยู่ตรงนั้นคืออยู่ตรงนั้นความหมายของเขา คือเราไปไปถ่ายดอกซากุระใช่ไหมคะ ดอกซากุระอุ้ยทำไมสวยจังอะไรเราเด็ดไม่ได้นะคะ โดนจับจริง แล้วเนี่ยคุณพิงก็ได้ยินวันนี้โอ้โหแบบเศร้ามากทั้งๆที่มันมันก็อยู่ริมทางอะ แล้วเขาไม่ให้ไปเก็บอะค่ะคุณโอ้โหแย่มากเลยเศร้าจริงค่ะ อืม อืมกินหอยต่อ แปลกมากเลย ฮาโมะค่ะฮาโมะ เป็นปลาของ ที่เกียวโตที่ทำแล้วก็กินได้นะคะ เขตอื่นเขาไม่กินกัน อยากให้ทุกๆคนมาเที่ยว ได้มากินกันนะคะ อืม ลืมผักเนี่ย ขนาด เผ็ดขนาดเผ็ดตายบ่เรื่อง หยิบก็จะไม่ขึ้น ความเย็น อืม อืม กุ้งแช่น้ำปลาตัวง่ายหนึ่งพี่น้อง อืม ก็ซาแน่กินไปที่ห้องหายไปบ่ได้ไปเก็บแล้วอีกแล้ว เขาไม่ให้เก็บ ผิดกฎหมายเขาวะ พริกเต็มมือเลยค่ะทุกๆคน กินยำได้แซ่บยำนั้น โอ้ยกินไปสูตรไปค่ะ เผ็ดจริงๆเผ็ดของแท้ อืม น่าจะทำคอนเทนต์มา เนี่ย อี พี เนี่ยเผ็ดสุดค่ะ เผ็ดแซ่บ มือไม่ได้พริก อ๋อ มีคนมาส่งของค่ะเสียงดัง อืม อืม แซ่บ หนวดปลาหมึก ก็อร่อย กุ้งก็อร่อย ปลาก็อร่อยไม่ได้แน่แซ่บๆ อืม โอ้ยกินเจอแหนยำแต่ถูกใจ อืม ฮาโมะค่ะฮาโมะ อ๋อแสบขนาด แสบทั้งเผ็ด อ๋อหนวดปลาหมึกค่ะ พริกเต็มมือเลยค่ะ แสบขนาด เริ่มเข้าหน้าหนาวญี่ปุ่นแล้ว ทุกที่ก็เข้าแล้วค่ะ หาว่า คุณปุ้ยนอร์เวย์สเตชันก็หิมะลงแล้ว แต่เกียวโตยังค่ะ เริ่มหนาวค่ะ โอ้โหแสบแห้งแท้ เบิดคำสิเว้า แสบไปทรมานไป แต่ก็มีความสุขนะคะ โอ้ยกินแบบนี้ก็เยอะ อืม อืม กินไปเผ็ดไปนี่แหละมีความสุข อืม นี่จะพริกเต็มมือค่ะ วันพีปอบ ลืมน้องหอย หยิบกับเมื่อคืน ล้างอย่างดีนะคะล้างใส่เกลือ ชะอย่างดีแล้วก็ไปแช่ ระดับความเย็นค่ะ ใส่หอมเจียวเลย มีบ้านเท่านี้เนาะ ปลาก็อร่อย มือก็มีแต่พริก เพื่อนสาวจีต้าจุงนะคะ แม่สบายแล้วกัน นาง ชอบกินส้มตำแต่กินไม่เผ็ดค่ะ เวลานางโพสทีไรก็ โอ้ยถาม ใส่จังเม็ดเธอย่าย <laughs> คนเรากินได้ไม่เหมือนกันนะคะทุกคน ป๊าด คุณดิเพชรอีหลีบ่ได้เบาเอา อืม อืม เผ็ดจนสะอื้น มีแต่พริกพี่น้อง เป็นผีปอบนะคะมาค่ะแซ่บแซ่บแซ่บแห้งอีหลีเพราะว่ามันเผ็ด แซ่บอีหลีมันเผ็ดมันก็เลยแซ่บคนกินเผ็ดอ่ะเนาะ ฮึบ ปลาหมึกนะ อืม เอาละค่ะทุกๆคนคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะขอบคุณมากนะคะ ที่ชมคลิปคุณพิงค์จนจบค่ะปากแดงนี่ไม่ได้อะไรนะคะวันนี้เผ็ดจริงๆเผ็ดตายไม่เอาเรื่องของแท้ค่ะ ขอบคุณค่ะที่ชมคลิปจนจบแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็ฝาก คอมเมนต์มาด้วยนะคะว่าต้องการให้ทำแบบไหนอยากให้ทำอะไรให้ดูหรือว่า ต้องปรับปรุง แบบไหนก็ช่วยรบกวนคอมเมนต์มาด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะแล้วเจอกันกันคลิปหน้านะคะขอบคุณค่ะบ๊ายบายค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะ